การโอนสาย เมื่อ แบตหมด ปิดเครื่อง อยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีสัญญาณ ใครปิดเครื่องเขาโทรมาหาเราเราเป็นคนปิดเครื่อง เครื่องมันปิดอยู่ หรือแบตมันหมดมันปิดเครื่องของมันเอง หรือ เครื่องเราไม่ได้ปิด แต่ตำแหน่งตรงนั้นน่ะเราไปอยู่ในตำแหน่งที่ว่ามันไม่มีสัญญาณ หรือสัญญาณมันอ่อนมันจับสัญญาณไม่ได้มันก็เหมือน ไม่มีสัญญาณนั่นแหละ วิธีการอันนี้มัน โอนไปครับถ้าเกิดเราทำรายการกดทำรายการไว้เนี่ย มันจะโอนไปยังเบอร์ ไหนก็ได้ที่เราที่เราเลือกไว้ สมมติว่าเราให้โอนไปที่เบอร์ของคุณแม่บ้าน พอโทรเข้ามาพอเขาโทรเข้ามาปุ๊บที่เครื่องเรา สายนี้ก็จะไปยังคุณแม่บ้านเลยนะครับ อ่าแต่อันนี้ต้องระวังดีๆเนาะบางที ความลับของเราอาจจะรั่วในช่วงที่ว่า เราไปอยู่ในที่อับสัญญาณได้นะครับ ทีนี้ทีนี้ วิธีการโอนแบบนี้ และวิธีการยกเลิกการโอนแบบนี้ทำยังไงมาดูกัน เราก็ไปยังแอปโทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจึ๊กๆ
โทรศัพท์ สิบสอง หัวใจสีเขียว ปุ่ม
หลังจากนั้นเราลากนิ้วลงมาตรงขวาล่าง
เลือกอยู่ แป้นตัวเลข แถบ สี่จากห้า
ตรงแป้นตัวเลขนะครับหากยังไม่ได้เลือกอยู่ก็แตะให้เลือกนะครับจึ๊กๆแต
เลือกอยู่ แป้นตัวเลขแถบ สี่จากห้า
่ แต่ถ้าเกิดเลือกอยู่แล้วก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปกด
ดอกจัน ดอกจัน
ดอกจัน
สี่เหลี่ยม เก้า หก หก สอง สอง
หกสอง
ดอกจัน ดอกจัน
ดอกจันแล้วก็ตามด้วยเบอร์
ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 สี่ สี่ เก้า หก หก สาม สาม แปด แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
ผมทวนการกดทำรายการเมื่อสักครู่นะครับดอกจันหกสองดอกจันศูนย์สอง สองสี่หก สามแปดสามห้าแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ
โทร ปุ่ม โปรดรอ
เบอร์ศูนย์สอง สองสี่หก สามแปดสามห้าเป็นเบอร์ที่ ผมใช้เพื่อสาธิตให้เพื่อนเพื่อน ได้ ดูแค่นั้นเองนะครับส่วนว่าเพื่อนๆต้องการโอนสายไปที่เบอร์ไหนในกรณีที่ ไม่มีสัญญาณอับสัญญาณแบตเตอรี่หมดเครื่องปิดอยู่เพื่อนๆก็ไปเลือกเบอร์นั้นๆตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเรากดทำรายการไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ
โปรดรอ เปิด เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสายเสียงเมื่อติดต่อไม่ได้เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสายข้อมูลเมื่อติดต่อไม่ได้เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสายแฟกซ์เมื่อติดต่อไม่ได้เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสาย เอส เอ็ม เอส เมื่อติดต่อไม่ได้เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสายวงจรข้อมูลซิงค์เมื่อติดต่อไม่ได้เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสายวงจรข้อมูลอาซินเมื่อติดต่อไม่ได้เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสายเข้าถึงภาคิดเมื่อติดต่อไม่ได้เปิดใช้เครื่องการตั้งค่าสำเร็จโอนสายเข้าถึงพาร์ทเมื่อติดต่อไม่ได้ปิดทิ้งปุ่ม
กรณีที่เขาทำรายการโอนให้ก็หลายตัวเลือกอยู่นะครับ กับการกดทำรายการโอนสายเมื่อสักครู่ ทีนี้เมื่อเราอ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถปิดทิ้งได้เลยนะครับ
ปิดทิ้งปุ่ม
ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆ
โทรศัพท์สิบสองหัวใจสีเขียวปุ่ม
เมื่อเราปิดทิ้งไปก็ออกจากหน้าต่างเมื่อสักครู่ไป ในกรณีที่เรายกเลิกนะครับ เราก็
สี่เหลี่ยมเครื่องหมายตัวสี่เหลี่ยมเครื่องหมายตัวเลข
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองตัวนะครับ แล้วก็
เก้า สาม หก หก
หก
สอง สอง
สอง
สี่เหลี่ยมเครื่องหมายตัวเลข
ผมทวนนะครับ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกสองสี่เหลี่ยมแล้ว
โทรปุ่ม
โทรออกนะครับ จึ๊กจึ๊ก
โปรดรอ
เขาบอกว่าโปรดรออ่ะเดี๋ยวเรามาลองอ่านดูกันดู
โปรดรอ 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 ลบการตั้งค่าสำเร็จ
อ่ะเดี๋ยวลองอ่านทั้งหมดนะครับ
ลบการตั้งค่าสำเร็จโอนสายข้อมูลเมื่อติดต่อไม่ได้ลบการตั้งค่าสำเร็จโอนสายแฟกซ์เมื่อติดต่อไม่ได้ลบการตั้งค่าสำเร็จโอนสาย เอส เอ็ม เอส เมื่อติดต่อไม่ได้ลบการตั้งค่าสำเร็จโอนสายวงจรข้อมูลซิงค์เมื่อติดต่อไม่ได้ลบการตั้งค่าสำเร็จโอนสายวงจรข้อมูลอาซินเมื่อติดต่อไม่ได้ลบการตั้งค่าสำเร็จโอนสายเข้าถึงภาคิดเมื่อติดต่อไม่ได้ลบการตั้งค่าสำเร็จโอนสายเข้าถึงพาร์ทเมื่อติดต่อไม่ได้ปิดทิ้งปุ่ม
อ่าอย่างนี้ก็แสดงว่ายกเลิกการโอนสายในรูปแบบที่เราทำรายการไปเมื่อสักครู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
ปิดปิดทิ้งปุ่ม
ขั้นตอนการโอนสายเมื่อไม่มีสัญญาณ และการยกเลิกสายที่โอนไว้ เมื่อไม่มีสัญญาณ ก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ เราสามารถ กดทำรายการ ได้ง่ายๆด้วยตัวเองตามนี้เลย ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ